รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภนะครับประจำเดือนเมษายนนะเป็นเรื่องของปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ต้องระมัดระวังเอาละนะอันแรกเลยนะ ก็คือดาวพระศุกร์นะครับผม นะดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอรินะครับแล้วเดือนนี้เดิน2ราศีนะครับก็คือในช่วงของวันที่นะครับ
1 ถึง 11นะเข้าสมโนฤกษ์นะเขาเรียกว่าอริไปอยู่ในเรือนลาภะนะ ก็ให้ระวังนะเพราะเข้าฤกษ์สมโนเนี่ยเป็นฤกษ์ใจดีหรือทำคุณคนไม่ขึ้นหรือทำดีจนไร้ค่านะครับเพราะอริไปอยู่ในเรือนของนะครับลาภะเราก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาเบียดเบียนเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตรานะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าเราเนี่ยช่วยเขาได้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนดีนะพ่อพระแม่พระอะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีการมาในเรื่องของตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จบีบน้ำตานะครับจนทำเราให้เราเองเนี่ยจะต้องเสียเงินเสียทองนะครับนะหรืออาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายอะไรก็สุดแท้แต่นะครับจนสามารถเอาเงินออกจากกระเป๋าเราได้เนี่ยนะครับนะส่วนนี้อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตามตำราจะเขียนว่าอริไปอยู่ในเรือนลาภะเราจะรักษาทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับแล้วหมดครั้งนี้ไม่ใช่หมดน้อยๆนะครับเพราะดาวพระศุกร์เองเนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดเลยนะครับเวลาหมดนี่หมดเยอะเวลาโดนเยอะเขาไม่ได้มาขอแค่หลักสิบหลักร้อยนะอันนี้เยอะจริงๆนะก็อยากจะให้ระมัดระวังนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของ บุญกุศลของแต่ละบุคคลนะบางทีผูกเวรผูกกรรมกันมานะบางครั้งเราอาจจะเจอ เคสหรือกรณีที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับบางครั้งเงินเก็บที่อยู่ในตัวเราเนี่ยอาจจะหมดเลยก็ได้นะครับถ้าเราวางแผนไม่ดีนะครับนะก็ต้องระมัดระวังนะแต่ถามว่าอาจารย์ทำไมอาจารย์ดูแล้วแหมมันพูดมันน่ากลัวอะไรเหลือเกินนะก็ตามหัวข้อเลยครับนะปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะก็พูดไงเอาขั้นยาแรงเลยล่ะพูดแบบแรงๆเลยเนี่ยเพื่อจะได้ป้องกันไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยเจตนาเพื่อให้ป้องกันนะฮะเพราะการเรามาดูดวงนะครับหรือตรวจดวงตรานะครับตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบันทึกไว้เนี่ยนะครับเพื่อมีประโยชน์นะครับให้เราป้องกันภัยอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้แต่ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมคุณก็ไม่ต้องไปตกใจเพราะว่าเงื่อนไขของแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกันนะมันก็ต้องดูด้วยว่าดาวตอนนั้นอะไรเป็นกาลกินีดาวไหนให้คุณดาวไหนให้โทษนะครับและดาวที่ตั้งรับลักษณะประมาณนี้ให้คุณให้โทษยังไงนะครับเราก็ฟังเป็นแนวทางนะครับว่ามันเป็นลักษณะประมาณนี้นะอาจารย์ทักมาอย่างนี้ก็ระวังไว้หน่อยก็ดีถ้าเกิดว่าไม่เกิดก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเกิดเนี่ยควรจะระมัดระวังนะครับเพราะว่าอริไปอยู่ในเรือนลาภะมันแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับนะเพียงแต่ว่าเรายกปัญหาเรื่องนี้มาพูดเท่านั้นเองนะครับบางคนเนี่ยอาจจะถูกถึงขนาดที่ว่า รักษาทรัพย์ไม่อยู่บางทีโจรก็ได้นะโจรขึ้น บ้านขโมยนะ ว่าเวลาจะเดินจะเหินอะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับบางคนเนี่ยไปเที่ยวสงกรานต์นะครับแล้วโอ้โหใส่ทองใส่หยองนี่ชนิดที่แบบว่าตู้ทองเคลื่อนที่อย่างเงี้ยนะครับมันก็ล่อโจรนะแล้วมันประจวบเหมาะดาวของเราเองเนี่ยมันเข้าอย่างนี้พอดีก็อยากจะแค่เตือนไว้นะก็ถอดเก็บซะบ้างนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเวลาโดนมันโดนเยอะนะเพราะว่าตำแหน่งเนี่ยมันตำแหน่งใหญ่ก็คือตำแหน่งมหาอุดนะมันไม่ใช่น้อยๆนะครับแล้วอริลาภะเนี่ยมันรักษาทรัพย์ไม่อยู่อยู่แล้วนะครับมันก็
เราก็ป้องกันเพราะเราไม่รู้หรอกว่าใครคิดอะไรยังไงกับเรานะวางแผนยังไงเราทำให้คนอื่นเขารู้ว่าเราไม่มีดีที่สุดนะไม่ต้องไปโอ้ไปอวดว่าฉันมีเงินมีทองฉันร่ำรวยนะและช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเนี่ยนะแล้วความเชื่อของคนไทยเราเนี่ยนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าบางทีแบบนะเสียเงินเท่าไหร่ก็ไม่ว่านะต้องหน้าใหญ่ไว้ก่อนนะตรงนี้อยากจะให้ระมัดระวังไว้มากๆเลยนะครับอยากจะให้ระมัดระวังไว้เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะเสียหายสูงนะครับนะแหมพูดแล้วโดนมันน่ากลัวเนาะนะแต่จริงๆมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกนะครับเราอยากให้ระมัดระวังเท่านั้นเอง แล้วถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของการค้าขายเป็นเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ลงทุนเฉพาะที่เราคุมอยู่นะครับเราอย่าไปโลภเยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่เราจะมีศัตรู นะคอยขัดลาภขัดผลประโยชน์ที่เราพึงจะได้รับขัดผลกำไรนะครับเขาเรียกว่าบางครั้งก็มีทุกขลาภนะต้องระมัดระวังนะแล้วก็มิตรสหายมีเกณฑ์ที่จะหักหลังทรยศนะช่วงนี้ไม่ควรที่จะเล่นในเรื่องของการพนันทุกชนิดนะครับเพราะว่าอริลาภะมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับเรื่องโชคลาภอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เขาเรียกว่าอาจจะให้ผลร้ายนะก็อยากจะให้ระมัดระวังนะครับนะแต่ก็มีบางคนนะครับที่ได้ลาภเพราะศัตรูนะครับได้ลาภเพราะว่าศัตรูเนี่ยอำนวยผลประโยชน์ให้คือเขาหวังร้ายกับเราอ่ะแต่บังเอิญมันเข้าทางเราเราตลบหลังจนเราสามารถสำเร็จอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือหลักๆก็พยายามรักษาทรัพย์สินไว้นะครับทรัพย์สินเงินทองเงินตราไว้นะครับเอาละหลังจากนั้น นะดาวเจ้าเรือนอรินะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในภพวินาศ อันนี้ดีละนะครับก็ต้องบอกว่าในวันที่12เวลา 11:23 น.จุดที่ต้องระมัดระวังก็จะเป็นในช่วงของวันที่14นะครับจนถึงวันที่17เข้านวางพิษนาคนะแล้ววันที่21ถึงวันที่25นี้เข้าฤกษ์ดีละเขาเรียกว่าเข้านวางปุเอกหลังจากวันที่26เป็นต้นไปจะเข้ามหัทโนแห่งฤกษ์เศรษฐีใหญ่เอาละเรามาดูตามความหมายภพเรือนก่อนตามความหมายภพเรือนก็ต้องบอกว่าเวลาดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยภพวินาศเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ศัตรูแพ้ภัยเป็นตัวเองอันนี้แน่นอนนะครับหรือของตัวเราเองเนี่ยนะมีเกณฑ์ที่จะคณะคดีความอะไรต่างๆก็มีนะครับเขาเรียกว่าหรือคดีความที่มันเรื้อรังหรือมันอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ในกรณีคนที่มีอยู่แล้วนะคุณมีคดีความอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะเคลียร์ได้แต่ก็มีบางกรณีเนี่ยที่มันสร้างคดีความเพราะคุณไปทำเรื่องทำราวบางสิ่งบางอย่างนะทำให้เกิดการฟ้องร้องขึ้นมาก็ได้นะมันจะต้องแยกกันนะไอคนที่มีอยู่แล้วมีเกณฑ์ที่จะจบแต่ไอคนที่ยังไม่มีเนี่ยนะถ้าเกิดคุณประมาทหรืออะไรยังไงคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะนะมีเรื่องมีราวบางอย่างทำให้เกิดการฟ้องร้องอะไรกันดีกันเกิดขึ้นมาก็มีเหมือนกันนะแต่หลักๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าศัตรูแพ้ภัยตัวเองนะสามารถที่จะผ่านพ้นอะไรต่างๆเรื่องต่างๆมันสามารถผ่านพ้นได้นะขอแค่คุณอย่าประมาทอย่างเดียวเพราะว่าไม่มีใครทำอะไรเราได้นอกจากตัวเราเองประมาทเลินเล่อนะประมาณนี้แต่ไอ้ปัญหาไม่ได้อยู่แค่ภพอย่างเดียวปัญหาคือไอ้ดาวเจ้าเรือนอาลีเนี่ยดันไปกุมกับดาวพระอาทิตย์ นะแล้วก็ไปกุมกับดาวพระพุธนะคือดาวพระอาทิตย์เนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของญาติพี่น้องนะเวลาดาวเจ้าเรือนนะครับอริไปกุมกับดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยก็ระวังในเรื่องของความมีปากเสียงหรือไม่เข้าใจกันนะครับกับญาติกับพี่น้องนะครับนะหรือบางคนเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะซ่อมนะครับอสังหาริมทรัพย์ของเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นอะไรมีเกณฑ์ที่จะเสียหายได้นะเพราะวินาศแปลว่าย่อยยับหมดไปสูญไปล้มละลายเสียหายนะเราก็ต้องระมัดระวังนะเวลาอริไปอยู่ในเรือนของพันธุบางคนเนี่ยลำบากเกี่ยวเรื่องของที่อยู่อาศัยลำบากเกี่ยวในเรื่องของ หลักทรัพย์อะไรต่างๆจะต้องเข้าไปพัวพันจะต้องเข้าไปยุ่งอะไรประมาณนี้นะครับนะและดาวเจ้าเรือนอริเองยังไปกุมกับดาวเจ้าเรือนพระพุธนะครับที่เป็นเจ้าเรือนปุตตะนะก็ระวังเกี่ยวเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับนะระวังเกี่ยวเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของลูกหลานระวังเกี่ยวเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคติของเรานะที่ดำเนินชีวิตผิดพลาดอย่างเงี้ยดาวอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไปเล่นของเรื่องของการพนันหรืออะไรยังไงประมาณนี้เนาะก็มีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะเพราะว่ามันไปกองอยู่ในภพวินาศนะครับและดาวอาทิตย์เวลาตกภพ วินาศเนี่ย ก็ไม่ให้คุณนะเรื่องของเกียรติยศศักดิ์ศรีอะไรต่างๆทำให้เราเองลำบากนะครับบางทีเราควรที่จะทำตัวเล็กๆอ้าวดันไปทำตัวใหญ่ๆนะเพราะอาทิตย์เป็นดาวพระราชาเป็นดาวพระอาทิตย์เนี่ยแสงสว่างโอ้ค่าใหญ่อะไรเงี้ยนะแล้วไปใหญ่ในจุดที่เรายังไม่พร้อมเนี่ยก็มีแต่หนี้มีแต่สินสร้างแต่เงินสร้างแต่ทองทำให้มีปัญหาละกันนะและดาวพระศุกร์เองตกภพ เขาเรียกว่าวินาศเนี่ยก็ต้องบอกว่าสุนทรียภาพอะไรต่างๆและเรื่องของความรักเรื่องของการเงินก็ติดขัดนะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับรวมทั้งดาวพุธเองเรื่องของคำพูดคำจาในการสื่อสารอะไรต่างๆก็อยากจะให้เรามัดระวังนิดนึงนะจ๊ะนะระวังนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับดาวเจ้าเรือนอริเป็นประมาณนี้นะครับเอาละดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นไงบ้าง ดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับเขาเรียกว่ามรณะวิ่งเข้าไปอยู่ นะใน เรือนของราศีกุมที่เราเรียกว่ากัมมะนะก็อยากจะให้เรามัดระวังทำงานทำการอะไรก็ขอให้อยู่ในพื้นฐานนะครับของความไม่ประมาทเลินเล่อและทำอะไรอยากจะขอให้มีหลักฐานนะเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีการเสียหายเกี่ยวเรื่องของสายงานบางครั้งมันเสียหายเรื่องของการงานลักษณะประมาณนี้นะถูกใส่ลายป้ายสีนะครับถูกคนใกล้ชิดนะไม่หวังดีนะครับก็คือพูดง่ายว่า มรณะไปกรรมะของเราในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันก็ ให้เราระมัดระวัง นะครับให้เราระมัดระวังเพราะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยอย่าลืมว่าดาวพฤหัสเองยังมาจากเจ้าเรือนลาภะนะ ลาภะไปกรรมะงานมันเยอะงานมันมากพอมันมากปุ๊บมันมรณะไปกรรมะเราก็เบื่อเราก็เซ็งนะพอเราทำงานเยอะเราล้า
นะไอคนที่มันพร้อมจะเสียบอ่ะไอคนที่มันเป็นอาจจะเป็น คนที่อยู่ตำแหน่งเดียวกับเราหรือเป็นลูกน้องที่กำลังขึ้นมาตำแหน่งเรานะครับเขาก็จ้องเดนะเวลาเรางานทำผิดพลาดก็รายงานก็ report นะแล้วงานเรามันเยอะงานเรามันมากเราจะไปบอกใครโอ้โหเนี่ยคุณให้งานฉันมาเนี่ยเยอะมากมายแล้วใครจะไปทำได้คือเราไปอ้างไม่ได้อ่ะก็เรารับมาแล้วอ่ะนะพอเรารับมาแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบ นะครับนะเพราะว่าเหตุผลเนี่ยบางครั้งมันใช้ได้กับบางคนนะครับบางคนใช้ไม่ได้นะครับก็เสียหายเพราะเรื่องอย่างนี้ก็มากันเยอะนะ ก็วิธีการป้องกันก็เอาง่ายๆเราก็ทำงานเท่าที่เราทำได้รับผิดชอบในส่วนที่เรารับผิดชอบได้นะครับ แล้วก็เวลาทำงานก็ขอให้มีหลักฐานเอกสารอะไรต่างๆเพื่อป้องกันความผิดพลาดบางครั้งถูกใส่ความบางครั้งถูกว่าร้ายอ่ะมีหลักฐานบางคนมีการโยนงานนะงานมีลักษณะประมาณนี้ไม่มีใครทำแล้วไม่รู้ด้วยว่าใครทำอ่ะแต่พอมาประชุมปุ๊บอ่ะอันนี้สืบสาวเราเรื่องมาอ่ะไอ้ สุดท้ายมาแจ็คพอตลงที่เราโดยที่เรายังไม่รู้เรื่องแล้วเราก็โดนทัวร์ถล่มลงอย่างเงี้ยอ่ะก็วิธีแก้ไขง่ายๆเราก็ทำงานเราอย่างเต็มที่แต่ทุกการกระทำเราจะต้องมีหลักฐานนะครับเพื่อยืนยันตนเพราะเดี๋ยวนี้มี เครื่องมือหลายๆอย่างนะครับที่จะช่วยเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบันทึกวิดีโอบันทึกเสียงอะไรต่างๆนะครับก็สามารถช่วยเราได้นะครับตราบใดที่เรายังทำในเรื่องที่ถูกนะครับไม่ใครทำอะไรคุณได้แน่นอนนะเพราะดาวพฤหัสอยู่ในเรือนกัมมะแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเขาเรียกว่าฟ้ามีตานะครับทำอะไรเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงนะครับประมาณนี้แต่ส่วนที่ต้องระมัดระวังก็อย่างที่ผมบอกนะก็มันจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของสายงานคุณนั่นแหละรวมทั้งการกระทำพฤติกรรมตัวเราเองด้วยนะเราต้องระมัดระวังมุมมองความคิดพยายามอย่าทำตัวให้ตัวเองไปอยู่ในจุดที่เสื่อมนะครับจุดที่ไม่ดีนะครับประมาณนี้แล้วมรณกรรมะก็มีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือสุขภาพไม่ดีด้วยเช่นกันนะแต่ถ้าเกิดเราดูแลตัวเองตาม เขาเรียกวงจรนะครับ มนุษย์นะครับก็สุขภาพเราก็จะดีนะเช่นนอนนะ 4 ทุ่ม จนถึงตี 2ได้ growth hormone อย่างเงี้ยนะครับนะอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นระบบนาฬิกาในร่างกายเราเนี่ยมันก็จะช่วยได้แต่ถ้าเกิดคุณนอนแบบผิดนะแน่นอนนะครับ เซลล์ของเรามันก็จะมีการผัดของเราไปเรื่อยนะมันก็อาจจะเกิดโรคเกิดราอะไรประมาณนี้นะครับนะบางคนนี่ก็กินแล้วก็นอนนะไม่มีการออกกำลังกายไม่มีการยืดนู่นนี่นั่นน้ำหนักมันก็เพิ่มนะมันก็เป็นกฎตายตัวอยู่แล้วนะคุณทำสิ่งใดคุณก็ได้สิ่งนั้นคุณกินสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์มันก็ไม่มีประโยชน์นะคุณกินสิ่งมีประโยชน์มันก็มีประโยชน์นะครับผมเคยเจอลูกค้าคนหนึ่งอายุ60กว่าๆแล้ว นะเป็นเขาเรียกเป็น เขาเรียกเป็นหมอแพทย์ แพทย์ที่เป็นแพทย์สมุนไพร นะครับโอ้โห60กว่าแต่หน้าตาอย่างกับ30ผิวพรรณออกกำลังกายเนื้อนวลอะไรประมาณเนี้ยโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่านะเทคโนโลยีทางการแพทย์เกี่ยวเรื่องของสมุนไพรการกินการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้หน้าเนี่ยโอ้โหอ่อนวัยไปเกือบโอ้โห20 ปีได้เนี่ยอายุ60กว่าเนี่ยหน้าอ่อนกว่าผมอ่ะผม40กว่าหน้าอ่อนกว่าผมอ่ะชัดเจนเลย เนี่ยมันประมาณนี้นะครับก็นะอยากจะให้ดูแลตัวเองกันนิดนึงนะครับผมแล้วก็มาจุดสุดท้ายดาวเจ้าเรือนวินาศนะสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับ คำว่าวินาศแปลว่าเสียหายย่อยยับ นะหมดตัวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภนะครับเดือนนี้ดาวไปกองอยู่ในภพวินาศแต่ไม่ต้องตกใจหรอกครับเพราะว่า ดาวใหญ่ๆเนี่ยให้คุณหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นราหูพฤหัสเสาร์เนี่ยให้คุณหมดแล้วนะครับมีแต่แค่ดาวเล็กเนี่ยแหละในช่วงเดือนเมษาเท่านั้นเองนะเดี๋ยวพอพฤษภาก็ย้ายกันไปได้ดีแล้วไม่ต้องตกใจเลยสำหรับชาวราศีพฤษภอะไรต่างๆมันมีเกณฑ์ที่จะดีงามอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่านะครับเดือนนี้ดาวพระอังคารเดิน2ราศีในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่13เนี่ยนะครับก็ทับลัคนาเลย อันนี้ทับลัคนาเลยนะ ก็ต้องบอกว่า วินาศทับลัค นั่นหมายถึงว่า คำว่าวินาศก็ตามชื่อเลยนะครับนะความเสียหาย ติดคุกติดตารางนะครับนะ ความไม่คาดฝันอุทกภัยต่างๆนะภัยธรรมชาติต่างๆต้องเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะครับจะต้องพิสูจน์ตัวเองพอสมควรเพราะเรามีเกณฑ์ที่จะทำอะไรแล้วมันก็ล้มเหลวหมดนะครับเสนองานในที่ประชุม คนก็ไม่รับเรื่องเผลอๆดูถูกด้วยนะทำไมต้องดูถูกก็ดาวอาทิตย์ตกวินาศอย่างที่ผมบอก <laughs> นะ หลายๆอย่างบางทีนำเสนอไปคนเข้าใจผิดก็พุธตกวินาศนะครับบางครั้งเราเองก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เราจะต้องมีความอดทนเยอะๆนะครับก็อยากจะให้นิ่งเสียตำลึงทองดีกว่านะถ้าพูดอะไรแล้วมันทำให้เกิดความเสียหายกับตัวเองนะครับมากกว่าสิ่งดีๆเราก็นิ่งเสียนะแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าไอ้การนิ่งเราไม่ได้มีอันตรายนะ แต่ถ้าเกิดว่าการนิ่งแล้วมีอันตรายก็ต้องมีการแก้ต่างเราก็ต้องดูเกมให้เป็นดูสถานการณ์ให้เป็นนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยมันไม่ได้กุมเฉพาะตัวเรามันยังกุมดาวเจ้าเรือนการงานด้วยนะครับก็คือดาวกลุ่มกับดาวพระราหูด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่า วินาศเกี่ยวเรื่องของการงานการกระทำพฤติกรรมอะไรของเราต่างๆมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นพอสมควรนะครับแล้วก็มีสาเหตุมาจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาด้วยเพราะดาวอังคารก็มาจากเจ้าเรือน คู่สัญญาหรือคู่ครองนะครับก็อยากจะให้ระวังไว้นะเพราะคำว่าวินาศแปลว่าความไม่คาดฝันมันอาจจะมีอะไรที่มันไม่คาดฝันนะครับเข้ามากับเรา นะครับเราก็ต้องระมัดระวังไว้เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนว่าทุกราศีผมทำนายอย่างนี้หมดนะคือเราทำนายให้ระมัดระวังไม่ได้ทำนายแบบ อวยว่าอย่างงู้อย่างนี้นะเพราะว่าหัวข้อคือปัญหาและอุปสรรคสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับคือมุมดีมันมีอยู่นะครับนะแต่ว่าผมพยายามจะอ่านเพื่อเป็นการเตือนสตินะครับมันอาจจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้แต่เราป้องกันตัวเองยังไงมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหัวอาจารย์ทำไมราศีนี้มันดูไม่ดี พยากรณ์ทุกราศีเหมือนกันก็ พยายามจะป้องกันภัยไม่ให้มันเกิดขึ้นมันก็ต้องพูดให้มันระมัดระวังนะครับแล้วก็บอกวิธีการแก้ไขนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาอวยว่าโหราศีนี้อย่างนี้ดีอย่างงู้นอย่างนี้ดีเลิศประเสริฐสีนะหาความเสียหายไม่ได้มันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าหัวข้อเรามันเป็นเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะก็เป็นลักษณะประมาณนี้ก็อยากจะให้เข้าใจนะครับก็จะอ่านประมาณนี้นะครับเพราะวินาศเนี่ยทับลัคน์ด้วยวินาศทับดาวกัมมะด้วยเนี่ยนะครับก็ต้องมีความระมัดระวังรอบด้านนะครับว่ามันอาจจะเกิดขึ้นนะเกี่ยวเรื่องของสายงานการกระทำอะไรของเราต่างๆนะครับเราก็ต้องระมัดระวังแต่อย่างที่ผมบอกผมไม่ค่อยจะกลัวเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า ดาวพฤหัสเนี่ยไปกระตุ้นให้ดาวพระราหูเดินดีนะราหูเนี่ยก่อนหน้านั้นนะทับลัคนาใช่ไหมบางครั้งบางคนเนี่ยอาจจะมีการลักษณะเกเรลุ่มหลงนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆพอดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวปัญญาเนี่ยมาอยู่ในเรือนกุมเนี่ยทำให้ดาวราหูตรงเนี้ยกลายเป็นราหูที่ดีกลายเป็นราหูที่พัฒนาศักยภาพในเรื่องของการพัฒนาการวางแผนนะครับอะไรต่างๆไหวพริบปฏิภาณเนี่ยในเชิงสร้างสรรค์ที่ทำให้ตัวเราเองเนี่ยรอดพ้นสิ่งต่างๆได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นจังหวะเดียวเพียงแต่ว่าคือณตอนนี้เนี่ยไอ้ดาวเจ้าเรือนวินาศมาทับลัคน์ ก็อยากจะให้ระวังในเรื่องของความไม่คาดฝันต่างๆละกันนะครับอาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ถ้าเรามีสติเราระมัดระวังและระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถรอดได้นะครับพยายามอย่ามีปากมีเสียงนะอยู่นิ่งๆเพราะตอนนี้สื่อสารอะไรไปมันก็พูดยากอ่ะเพราะดาวพุธเองก็นะครับตกภพวินาศฝ่ายจะมาอยู่ทับลักษณ์เราก็29นู่นน่ะนะอะไรประมาณนี้เอาละหลังจากนั้นนะดาวเจ้าเรือนวินาศจะไปอยู่ในเรือนการเงินละ นะครับไปอยู่ในราศีเมถุนนะครับในช่วงของวันที่14เมษายนเวลา 6:35 น.จุดให้คุณก็ในช่วงของวันที่26นะเข้าเทวีแห่งฤกษ์นะวินาศกระดุมพระก็อยากจะต้องบอกว่าอย่างนี้นะมันมีเกณฑ์ที่เราจะเสียเงินเสียทองนะการเงินการทองอะไรต่างๆของเราเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเสียหายได้นะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครูบาอาจารย์นะคุณพ่อคุณแม่นะอาจจะเรื่องของสุขภาพหรืออะไรประมาณนี้มันก็มีเกณฑ์ที่จะเสียหายได้เพราะว่าเกณฑ์พิเศษของดาวอังคารเนี่ยนะครับก็ส่งกระแสไปถึงดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์เองเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะนะแต่ตรงนี้ก็เป็นนิดนึงเป็นมุมอ่านนิดนึงเท่านั้นแหละนะที่ ให้เป็นการหาเหตุว่าเราจะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะที่มันเกิดความเสียหายนะแต่วินาศกดุมภะเนี่ยเรื่องของการเงินหรือการได้ นะมีเกณฑ์ที่จะติดขัดนะก็อยากจะให้เราเองเนี่ยมีการวางแผนนะครับเกี่ยวเรื่องของการ
ใช้เงินใช้ทองนะมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของ เวลาจะจับจะจ่ายอะไรเงี้ยขอให้คำนึงนิดนึงนะครับเพราะว่า วินาศมากระดุมพระเนี่ยมันบางทีมันเงินทองมันล่อยหลอนะครับนะแต่ถ้าเกิดผู้ใดนะครับที่มีคดีความเกี่ยวเรื่องของสินไหมทดแทนเกี่ยวเรื่องของประกันหรืออะไรคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้นะคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เกี่ยวกับเรื่องของมรดก นะครับจากเรื่องของการเงินหรือหลักทรัพย์ที่มันเป็นคดีความอะไรต่างๆนะครับ มันก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลักษณะประมาณนี้แต่หลักๆช่วงนี้ก็เวลาลงทุนอะไรก็คิดดีๆนะครับอย่าลงทุนแบบขาดสติ นะครับเพราะว่าเวลาวินาศกระดุมพระเนี่ยบางทีลงทุนอะไรมันมีเกณฑ์ที่จะเสียหายมากกว่าได้นะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้แต่วินาศนะที่มาอยู่ในเรือนของกระดุมพระจะได้ผลดีจากพวกศาสตร์ลึกลับนะนักพยากรณ์หมอแพทย์พยาบาลนะกู้ภัยหรืออะไรต่างๆที่เป็นอาชีพที่ คนละอย่างนะครับกับพนักงานทั่วไปหรือพนักงานกินเงินเดือนอะไรต่างๆมันจะต่างกันนิดนึงเพราะว่าศาสตร์พวกนี้มันจะเป็นศาสตร์ ตรงข้ามนะครับนะก็จะให้ผลดีนะครับเอาละนะก็พยายามจะไม่ให้เกิน10 ถึง15 นาทีแต่ก็ยังเกินอยู่ตลอดเลยนะครับผมนะเอาละนะก็ ขอให้ทุกท่านนะครับเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละถ้าเกิดท่านไหนถูกใจก็ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ